สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิทักษ์พงษ์บุญประสมนะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสยาม ภาควิชาวิศวกรรมการพิมพ์นะครับ วันนี้ผมนำเสนอเกี่ยวกับ การพัฒนาคือการสร้างอะไรนะโดมส่องไฟ UV LED สำหรับการบำบัดสภาวะตัวเหลืองใน ทารกแรกเกิด โดยการกำหนดค่าความเข้มแสงเชิงสเปกตรัม ร่วมกับท่านอาจารย์หมอณพลจิตรศรีศักดาจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระมงกุฎเกล้านะครับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ ที่ได้ ร่วมกันนำงานนี้นะครับ จุดประสงค์นะครับหรือวัตถุประสงค์ของการทำโดมส่องไฟเนี่ย เนื่องจากว่า ใน กองกุมารเวชเนี่ยนะครับที่ทำการรักษาเด็กที่ป่วยเกิดจากอาการตัวเหลืองนะพวกทารกแรกเกิดเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าเครื่องส่องไฟเนี่ย ไม่มีจำนวนจำกัด นะครับทางภาควิชาเองก็ได้คิดประดิษฐ์นะครับเกี่ยวกับเครื่องส่องไฟอยู่แต่ว่าเป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับตัวหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ย มี ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือมีความร้อนทาง ทีมแพทย์วิจัยเนี่ยก็อยากจะ ขจัดเรื่องความร้อนนี้ออกไปก็ มาดูถึงเรื่องหลอด UV LED นะครับที่จะนำมาทดแทนว่า ความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมที่ส่องลงไปเนี่ยมันมีเพียงพอไหมแล้วก็ เรื่องความร้อนภายในตัวเครื่องเนี่ย มันจะเกิดปัญหากับตัวทารกแรกเกิดหรือไม่ และประเด็นหนึ่งซึ่งคุณหมอตั้งความหวังไว้ก็คือว่า ถ้าสามารถ นะครับทำตัวเครื่องแล้ว ไม่มีความซับซ้อนสามารถทำให้ มารดานำกลับไปใช้ที่บ้านได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ นะ ผู้ป่วยนะครับและ ตัวคุณแม่นะครับ ดังนั้นในสมมติฐานของเริ่มต้นเนี่ยของการวิจัยก็คือว่าไอ้โดมตัวนี้จะต้องอย่างแรกเลยคือ จะต้องเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทารกแรกเกิดเนี่ยมีสภาวะตัวเหลืองเนี่ยให้พ้นจากสภาวะตัวเหลืองได้ นะเนี่ยที่หนึ่งนะครับ โดย การวิจัยเนี่ยแบ่งออกเป็นสองระยะระยะแรกเนี่ยก็จะสร้างตัวโดมนี้ขึ้นมาก็คือ ก็เขียนแบบแล้วก็ทำตัวโดมออกมาอันนี้รับผิดชอบโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยสยามก็ ร่วมกันในทีมนะครับจากนั้นเนี่ย นะครับเมื่อได้โดมที่ดีแล้วมีค่าความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมที่ถูกต้องแล้ว นะครับก็จะนะครับนำไปทดลองในระยะที่2โดยทีมนะครับ แพทย์จาก กองกุมารเวชนะครับ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ก็จะนำไปใช้ในระยะที่2ในระยะที่2นี้อยู่ในระหว่างดำเนินการนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นการทดลองและวิจัยในมนุษย์ จะต้องมี เงื่อนไขมีกฎเกณฑ์นะที่จะขอแล้วก็ จะต้องทำโดยระมัดระวังนะครับ ก็กำลังเริ่มดำเนินโครงการอยู่ ตัวเครื่องมือที่สร้างขึ้นเนี่ยนะครับทำจาก อะคริลิกพลาสติกโพลิเมอร์นะครับมีขนาด ไม่ใหญ่มากนักนะครับถ้าคิดเป็นเซนติเมตรก็ขนาดกว้าง26เซนนะครับมีความยาว35เซนสูงนะครับเกือบ30เซนนะ29เซน นะครับเซนติเมตรนะครับมีหลอดนะครับ LED UV นะเป็น UVA เป็นที่มีความยาวคลื่น430ถึง490นาโนเมตรนะครับ ทั้ง2แบบคือเราจะทำทั้ง2แบบคือแบบที่มีค่าความเข้ม เชิงสเปกตรัมคงที่นะครับที่มีค่าความเข้มสูงนะสูงนี่ก็คือให้ได้ถึง40นะแต่ไม่เกิน50ไมโครวัตต์ต่อตารางเมตร ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับอันนี้คืออันที่1นะตามที่ หน่วยทารกแรกเกิดของกุมารเวชกำหนด อีกแบบหนึ่งแบบที่2เนี่ย เราจะใช้เป็น ความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมที่ต่ำลงนะครับ คือต้องไม่เกิน11นะครับ ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตร นะอันนี้เป็นข้อกำหนดที่ทางทีมแพทย์กำหนดไว้ ดังนั้นเราจึงสร้างตัว โดมชุดที่2เนี่ยที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ 0.8 จนกระทั่งถึง 10นะไม่เกิน 11 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะเป็นแบบที่2เพื่อใช้ในการทดลอง นะครับด้วยหลอดแบบ ในความยาวคลื่นคล้ายกันแต่ว่าเพิ่มตัวปรับนะฮะค่าความเข้มแสงชุดควบคุมเข้าไป นะครับ ในการทดลองเนี่ยนะในการวัดค่าความเข้มแสงเนี่ยจะต้องมีเครื่องมือที่เราใช้ก็คือ Billy Brackett Light Meter 2 นะที่มี วัดความยาวคลื่นตั้งแต่ 400 ถึง 520 นาโนเมตรนะครับมีแถบสเปกตรัมที่ 60 นาโนเมตร แล้วมี range อยู่ที่ 0.1 ถึง 299.9 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรซึ่งสามารถนำมาใช้ได้นะในงานทดลองนี้ เครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็เครื่องปรับค่าความเข้มแสงนะครับของโมเดล 2 นะครับซึ่งเป็น ย่านต่ำนะครับ ในการเก็บข้อมูลนี้นะครับนะเรากำหนดพื้นที่ภายในโดมนะไว้ 5 จุดนะครับเพื่อทำการวัดค่าความเข้มที่ตกกระทบลง ภายในโดมแล้วก็อุณหภูมินะครับ เราเก็บ อุณหภูมิที่ 1 ชั่วโมงทุกๆ 10 นาทีเก็บครั้งหนึ่งนะครับเพื่อดูอุณหภูมิเฉลี่ยว่าสูงขึ้นหรือไม่นะครับ ในการทดลองนะ ในโดมแบบที่1เนี่ยพบว่านะครับเรา สามารถนะครับทำให้ค่าความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมเนี่ยภายในโดมเนี่ยอยู่ได้สูงนะครับนะในขอบเขตที่กำหนดคือระหว่าง 30-50 ไมโครวัตต์ ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับจากการวัดใน 5 จุดที่เรากำหนดเอาไว้ ส่วนในแบบที่2เนี่ยปรากฏว่า ในย่านความถี่ที่สีขาวเขียวและแดงเนี่ยที่แสงออกมาเนี่ย นะ ไม่สามารถ ที่จะนำมาใช้ได้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นย่านที่ เรานำมาใช้เพราะว่ามีค่าความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมเนี่ย นะมีปริมาณเพียงพออยู่ในเกณฑ์นะที่จะใช้บำบัดซึ่ง นะได้ผลดังต่อไปนี้นะครับคือในแบบที่1เนี่ยแบบ ความเข้ม แสงเชิงสเปกตรัมคงที่ ในย่านสีน้ำเงินเป็นย่านที่สูงที่สุดคือ 40.5 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะเป็นค่าเฉลี่ยนะจากการทดลอง ซึ่งอยู่ในเกณฑ์นะครับนะที่แพทย์กำหนดคือต้องไม่ต่ำกว่า 30 ไมโครวัตต์ ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรและไม่เกิน 50 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับ อันนี้ในแบบที่ 1 แล้วดูอุณหภูมิภายในโดมแบบที่ 1 ก็ มีค่าเฉลี่ยที่รับได้ครับคือ 25.2 ในขณะที่อุณหภูมิห้องเนี่ย 25.0 นะองศาเซลเซียสก็ เหมาะในการใช้งานนะไม่ร้อนนะครับ และไม่เย็นเกินไป ต่อไปนะครับในแบบที่2เนี่ยนะครับเรา พบว่านะแสงในย่านสีน้ำเงินเนี่ยนะครับนะ มีค่าความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมนะครับเท่ากับ 10 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตร ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ 0.8 ถึง 11 ไมโครวัตต์ต่อตารางเมตรต่อ ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตร ใช้บำบัดนะครับทารกแรกเกิดที่มีสภาวะตัวเหลืองชนิดไม่รุนแรงได้ อันนี้สำหรับสีน้ำเงิน แต่พอเป็นสีเขียวนะครับ ความเข้มเหลืออยู่ที่ 1.0 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับต่ำกว่าเกณฑ์ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ พอเป็นสีขาวนะครับขยับขึ้นมานิดนึงคือเป็น 3.1 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรแต่ก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์อยู่เกณฑ์คือ 8.0 นะครับก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในเกณฑ์ พอเป็นแสงสีแดงอันนี้ต่ำเลยต่ำกว่า ย่านอื่นเลยคือ ต่ำที่ 0.7 นะเหลือค่าความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมเพียง 0.7 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับก็ไม่อยู่ในเกณฑ์เช่นกัน นะครับ เราทดลองวัดอุณหภูมิทั้ง 4 ย่านนั้นเลยนะย่านตัวไม่ว่าจะเป็นย่านสีน้ำเงินสีแดงสีขาวนะครับสีเขียวแล้วก็สีแดง ปรากฏว่ามีอุณหภูมิที่ ใกล้เคียงกันหมดนะครับนะคือ 25.1 องศาเซลเซียส นะ ดังนั้นจึงขอนำมาแสดงไว้รวมกันเลยนะครับนะในแสงสีน้ำเงินนี้นะครับคืออุณหภูมิภายใน โดมส่องไฟนะของย่านความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมต่ำแล้วแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถใช้งานได้คือ 10 ไมโครวัตต์ต่อ ตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรอุณหภูมิคือ 25.1 องศาเซลเซียสนะครับก็ใช้งานได้ สรุปว่าโดมในแบบที่1นะครับมีค่า เฉลี่ยความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมเท่ากับ 40.5 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรอุณหภูมิก็ 25.2 ภายในนะฮะ อยู่ในเกณฑ์ไม่น้อยกว่า 30-50 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรใช้บำบัดรักษานะสภาวะตัวเหลืองอย่างรุนแรงได้นะตามที่แพทย์กำหนด ส่วนอีกอันหนึ่งอันที่2นะครับ เป็นชนิดนะครับปรับความเข้มแสงเชิงสเปกตรัมได้นะแสงสีน้ำเงิน นะครับมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 10.0 ไมโครวัตต์ต่อตาราง เซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับอุณหภูมิภายในเพียง 25.1 องศาเซลเซียสเทียบกับอุณหภูมิห้อง 25 องศานะครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับไม่น้อยกว่า 8 นะไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตรนะครับแล้วก็ไม่เกิน 11 ไมโครวัตต์ต่อตารางเซนติเมตรต่อนาโนเมตร นะครับใช้สำหรับบำบัดรักษาสภาวะตัวเหลืองในชนิดไม่รุนแรงได้นะครับ ของแบบที่ 2 ก็จะต้องเป็นย่านสีน้ำเงิน นะครับส่วนขาวเขียวและแดง อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์กำหนดนะครับไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับก็ไม่เลือกนำมาใช้นะครับก็ตกไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังขอบคุณมาก